ฮัลโหล อันนี้อะไร อ่ะ ถ่ายแล้วเหรอ อ่ะ สารคดีใช่ไหม โอเค โอเค เอานะ ถ่ายรอๆนะ เอ้ย สวัสดี ผมจ่าโบ้ ก็วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการทำร้ายร่างกายตำรวจใน GTA ห้า นะ เราไม่ค่อยสนับสนุนความรุนแรงมากเท่าไหร่ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมหนึ่งวันกับการเป็นตำรวจว่ามันหนักหนาแค่ไหนนะ จะได้สงสารกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดีกว่า วันนี้ที่จะทำเห็นเจ้านายแจ้งว่าจะเป็นในส่วนของตำรวจทางหลวง ก็น่าจะอยู่ตรงแถวสะพานนะนะ อืม ชนบทเหมือนกันนะเนี่ย ไกลจังเลย โอเค ไม่เสียเวลาไปกันดีกว่าเนาะ อืม สำหรับถนนเมืองนี้จ่าว่าก็รถเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ จ่ากำลังจะบอกว่า ตั้งแต่จ่ามาทำงานน่ะ เพื่อนตายไปหลายคนมากเลย ก็เหตุจากนี่แหละ ยิงกันยิงตำรวจเนี่ยแหละ ปล้นธนาคาร แต่ยิงตำรวจเป็นว่าเล่นเลย เอาเป็นว่าอย่าทำร้ายตำรวจดีที่สุด เพราะตำรวจก็มีหัวใจนะ ในเกมก็เหมือนกัน โอ้ รถเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ในสารคดีนี้มันออนไลน์ใช่ไหม โอเค ถ้าออนไลน์จะว่าน่าจะ ไปถึงคนได้หลายคนอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปถึงที่ทำงานแล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะ ฮะ เป็นไงบ้างล่ะ นี่แหละที่ทำงานของจ่า ร้อนใช่ไหมล่ะ นี่แหละวันนี้จะต้องมาคุมและออกตรวจ เอาล่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม อ่ารถมากันเยอะแล้ว เอาตรวจได้ ไป ไปตรวจกันดีกว่า อืม คันนี้น่าสงสัย อืม จอดได้ครับ ขอดูใบขับขี่หน่อย เอ้ย เอ้ย ผู้ต้องหาเหมือนมีแอลกอฮอล์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยเข้าไปเถอะตามไม่ทัน คันนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ขอตรวจแอลกอฮอล์หน่อยครับ เอ้ยเอ้ย หลบ หลบหนีปะเนี่ย ไอ้ อ้อย เฮ้ย ช่วยลงมาจากรถด้วย ได้ยินไหมเนี่ย โอ้หนีอีกแล้ว อะไรนั่นเอ้ยผมผมต้องสงสัย ออกจากรถบรรทุกหนีการตรวจ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหกนะ เราต้องระงับเหตุเป็นมืออาชีพยิงขึ้นฟ้า ไม่ต้องตกใจหนุ่ม มันเป็นแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว เอาละ เมื่อเหตุมันบานปลาย โอ้ย เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปจะควบคุมไม่ไหว ปกติจ่าจะมีคู่หูแต่โดนยิงตายหมดแล้วไง ให้ตายเหอะ โอ้ยมันชุลมุนจังวะ โอ้ย จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมไอ้พวกเสเพลยี่ โอ้ย ให้ตายเถอะ ทีนี้ไม่ไหวแล้วต้องโทรถามหัวหน้าว่าจะเอายังไงต่อเนี่ย อืม คิดแล้วก็เครียด เอาละไอ้น้อง อันนี้ไม่ต้องอัด เดี๋ยวพี่จะวอลเฮา เอ้ย ขอทรัพยากรในการตั้งด่านด้วย barrier ของหลวง ขอเอาแบบสักเยอะๆ เบิกงบหลวงมาเยอะๆเลย โอเค ดีมาก เอาละเหนื่อยมาทั้งคืนกับการตั้ง โอ้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย โอเค อันนี้จะแสดงความเป็นมืออาชีพ เมื่อพบเห็นเหตุทะเลาะวิวาทเราก็ต้องห้ามผู้ก่อเหตุเป็นชายฉกรรจ์ จะทำร้ายลุงป้อม เราต้องระงับเหตุ เอาล่ะ หยุดสักที โอ๊ย เอาเชี่ย ขอโทษลุง อืมมองอะไรลูกทำให้กูดูแย่ โอเค เมื่อระงับเหตุเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว กลับไปทำงานต่อได้ อ่า ช่วยรถที่เกย barrier ไว้ ใจเย็นนะครับ รถมันเกย เดี๋ยวผมช่วย ง่ายแค่นิดเดียวเอง แป๊บนะ นี่ อ่ะ เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน เราต้องเป็นมืออาชีพ โทรหาประกันให้เขา เอาละโทรหาประกันให้เขา เปลี่ยนที่กั้นใหม่เป็น ที่กั้นสังกะสีบ้านยายน้อย เอาละช่างมันเถอะ ทำงานแบบนี้ไม่มีที่กั้นก็ได้ เอ้ย อุตส่าห์ยืมบ้านยายน้อยมาแล้วเนี่ย ไปแล้วหลังคา โธ่ เอาละไม่เป็นไรช่างมัน ทำงานกันต่อ รถคันนี้น่าสงสัย อืม คันนี้แหละ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามีใบขับขี่หรือกินแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าเนี่ย อ้าว แหกแล้วเมื่อจะเป็นเมื่อเขาแหกด่านไปเราจะเป็นต้องยิงสกัดเขา โอเค มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ผมคงต้องไปฝึกยิงปืนใหม่ ให้ตายสิโซยงี้ทุกคลิปเลยหรือไงเนี่ย โอเค ผมเปลี่ยนงานดีกว่า งานจราจรน่าจะยากไปสำหรับผม สำหรับจ่าโบ้แล้วงานส่งเอกสารก็ไม่เลวเหมือนกัน วันนี้เหมือนจะต้องไปส่งที่ค่ายลูกเสือทั้งหมดสองที่ เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งที่ ส่งงานเอกสารที่ค่ายลูกเสือน่าจะง่ายกว่าการเป็นจราจรเยอะเลยนะผมว่า เอ้ย ข้างหน้านี้น่าจะถึงแล้วแหละ โอเค ค่ายลูกเสืออีกหนึ่งค่ายก็จบงานแล้ว เออ เอ่อพอดีผมมาส่งเอกสารครับ ต้องให้คุณต๋อง ถูกที่แล้วเปล่าวะ ก็ถูกแล้วนี่วะ ลงไปสิลูกเสือ เสียเวลาจริงๆไก่ค่ายนี้ อ่าเชี่ยลูกเสือมีรถถัง เอาเป็นว่าผมคงต้องพักร้อนสำหรับท่านที่ยิงตำรวจและทหารในเกมของ GTA ไฟว์ ยิงแม่งไปเลยกูไม่แคร์มาแล้ว ลาก่อน หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถด ทุยถัดไป ฝากช่อง บีโอเคโนะ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ